สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาทุกคนไปเที่ยวน้ำตกโกรกอีดกนะคะ ซึ่งอยู่ที่จังหวัดสระบุรี ซึ่งใครที่สนใจจะไปนะคะ ก็ติดต่อได้ที่เพจวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเกษตรเชิงอนุรักษ์ชะอมนะคะ ก็เข้าไปถามได้ที่เพจนะคะ มาถึงก็ลงทะเบียนให้เรียบร้อย แล้วก็นั่งรถรางเตรียมเดินขึ้นไปดูน้ำตกได้เลยจ้า ค่าขึ้นเขา สามร้อย บาทนะคะ ก็จะเป็นค่าเข้าอุทยาน ค่าไกด์นำทาง รถบริการรับส่งนะคะ แล้วก็ประกันอุบัติเหตุค่ะ แล้วเราก็มาถึงจุดที่เราจะต้องเดินขึ้นเขากันแล้วค่ะ เจ้าหน้าที่ก็จะแจ้งรายละเอียดต่างๆ กฎระเบียบ แล้วก็การเดินขึ้นนะคะ ว่าจะต้องทำอย่างไร ตรงนี้เราก็ต้องทำตามด้วยนะคะ ก็เนื่องจากตอนกลางคืนน่าจะมีฝนตกนะคะ ทางก็เลยเฉอะแฉะอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
นี่นะคะทุกคนแล้วเราก็เดินมาได้นิดนึงแล้วนะคะ นิดหนึ่งอุ๊ยแล้วก็ตามทางก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเว้ยเว้ยฮัลโหลแล้วเราก็ต้องลุยนะคะ ด้วยรองเท้าของเรา ที่กักเก็บน้ำเอาไว้มาจากลำธารก่อนหน้านี้นะคะ เป็นรองเท้าที่ แล้วก็กันน้ำออกด้วยเช่นกัน อุ๊ยเย้ย
ระหว่างทางนะคะ ก็จะมีต้นไม้เขียวชอุ่ม มีเห็ดขึ้นสวยงาม แต่ทางนั้นก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ สบาย ส่วนหลังบ้านนี่เอง
ข้างในนี้นะคะ ก็จะแบบเป็น เป็นป่า แล้วก็ร่มๆ มีร่มไม่ร้อนนะจ๊ะ เพราะว่ามัน มันอาจจะแบบว่าฝนเพิ่งตกเสร็จหรือเปล่า ก็ไม่รู้ เช่นกัน แต่ดี ไม่ร้อนนะคะ ถ้าใครอยากมาเดินเล่นสวนหลังบ้านก็เชิญมาได้เลยนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศร่มรื่น ร่มรื่นที่สุด จนถึงขั้นแฉะ หนทางก็เดิน เดิน เดินไม่ยากนะคะ เดิน เดินง่ายๆ ง่ายมาก เพียงแค่คุณมีรองเท้าที่ใส่สบายนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะ เราก็เจออะไรสักอย่างที่มันเป็นสีแดงๆ เป็นกลวยๆ
และมันคือเห็ดถ้วยแชมเปญนะคะทุกคน
นี่นะคะทุกคน เราก็กำลังจะถึงลำธารอีกแล้ว นี่จ้า เดี๋ยวเรานะคะก็จะต้องเดินข้ามน้ำไป โดยการใช้เชือกแบบที่ที่เขาใช้กันอยู่ตรงนี้นะคะ ลุยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะต้องเดินอย่างนี้ เอ๊ะ หรือว่าจะต้อง และนี่นะคะก็คือรองเท้ากันน้ำเข้าแล้วก็กันน้ำออก
ขออภัยมันคือรองเท้าที่ไม่กันน้ำเข้า แต่ว่ากันน้ำออกค่ะ
นี่นะคะ ความสวยงามก็จะซ่อนอยู่ในป่าแบบนี้ ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็มาได้ ยังไม่ถึงครึ่งทางนะคะ <laughs> แต่เราก็จะเดินต่อไป เพื่อตามหาน้ำตกโกรกอีดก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  ตอนนี้นะคะ เราก็จะติงตองอยู่คนเดียวกลางป่าเขาลำเนาไพรนะคะ แต่เราจะไม่พูดคำหยาบนะคะ เราเข้าป่าเราจะไม่พูดคำหยาบนะทุกคน เราก็จะเดินเลาะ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 ไปเรื่อยๆนะคะ แต่ตอนนี้เพื่อนร่วมทริปของเราก็ได้ไปไหนแล้ว เย้ แล้วเราก็ได้มาเจอกับแสงสว่างแล้ว <laughs> จาก จากที่อยู่ในความมืดมนมานาน นานแป๊บหนึ่งนะคะ อ๋อนี่แหละค่ะทุกคน นี่ค่ะ สบายสบายส่วนหลังบ้าน คนที่กำลังจะมานะคะ ก็ใส่กางเกงขายาวดีกว่านะ เมื่อกี้มันมีหนามด้วยนะ ทุกคนอาจจะโดนหนามเกี่ยวขาได้ ถ้าใส่กางเกงขาสั้นมา แนะนำเป็นกางเกงขายาวดีกว่านะคะ นี่นะคะ ดอกเห็ดแชมเปญ สีแดงๆ ก็จะขึ้นตามริมทางเต็มไปหมดเลย สวยงามมากเลยนะคะทุกคน ก็มาดูกันได้เด้ออีกเดี๋ยวเราก็ต้องเดินไปตรงนี้แล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่ามันมีเชือก มีเชือกให้เราจับ ไปเลย ไปลุยกันเลยจ้ะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะสาธิตการข้าม ข้ามคลองในการเยอะใช้เชือก นี่นะ นี่นะ น้ำที่ไหลแรงมากเลยนะคะทุกคนดูจาก ดูจาก ที่มันปะทะแล้วน้ำ เยอะ เยอะ เรา เราจะไม่เหยียบหินนะคะ เพราะว่าหินมัน จะทำให้เราลื่น เพราะฉะนั้น จงก้าวไปตรงที่มันไม่มีหินใหญ่ๆ ตรงนั้นตรงนี้เราก็ถึงน้ำตกอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่ตอนนี้น่าจะมี ไปถึง นี่ สวยไหมคะทุกคน ทุกคนคะและตอนนี้เราก็ ต้องเดินไป ก็ยังไง ยังไงก่อน ยังไงก่อน นี่นะคะ เราก็จะต้องเดินไป ระหว่างทางก็จะ ชุ่มฉ่ำอย่างที่เห็นกันอย่างนี้นะคะ อุดมไปด้วย น้ำตก จากภูเขาไฟค่ะ เห็นแล้วอยากกิน เอ้ยไม่ใช่อยากเล่น เป็นน้ำตกชั้นที่สอง
และจุดนี้นะคะก็จะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวจะต้องมาถ่ายรูปนะคะ เพราะว่ามันสวยมากเวอร์
ทุกคนคะและนี่ก็คือ ทางที่เราจะต้องไปตรงนู้น แล้วดูนี่ แล้วดูนี่ค่ะ ระยะทางก็ จะเป็น หิน แบบนี้ บ้างนะคะ เดินต่อไป เดินต่อไป ทุกคนคะและตอนนี้เราก็กำลังจะ ขึ้นเขา <coughs> ขึ้นเขา โอ๊ย ขึ้นจริงๆ เราจะขึ้นเขากันนะคะทุกคน คนเว้ย จับอีก โอ้โห และนี่นะคะ คือจุดมุ่งหมายที่เราจะไป มือฉันสั้นหรือว่ามันสูงเกินไป มือฉันสั้นหรือว่ามันสูงเกินไป ช่วยด้วย ช่วยด้วย โปรดอย่าแย่งนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะเกิดการ แย่งชิงเชือกกันเกิดขึ้นนะคะ ไม่มีใครแย่งกับเรานะคะ แต่เราแย่งเขา นี่นะคะทุกคน เราก็จะเจออะไรแบบนี้ เจออะไรแบบนี้หรือเปล่า บริเวณนี้นะคะ ทุกคนจะต้องเดินด้วยความระมัดระวัง อย่าง มาก บาย แค่นี้เองค่ะ เหมือนเดินเล่นอยู่สวนหลังบ้าน เหมือนเดินเล่นอยู่สวนหลังบ้าน และแล้วเราก็มาได้เกินครึ่งทางแล้วนะคะ คิดว่า คิดว่าน่าจะ เกิน ครึ่งทาง ข้างทางนะคะ ก็จะมีธรรมชาติที่อุดมไปด้วย ตะไคร่น้ำ แล้วก็ น้ำตก เราก็จะ เดินไปเรื่อยๆอุ๊ย ทุกคนคะ อันนี้คือ น้ำตก น้ำตกที่แท้ทรู
ขบวน ชุดที่สามกำลังจะขึ้นสไลเดอร์ชั้นห้า
ในระหว่างที่รอ
เดี๋ยวลุงรอปิดไม้ชั้นสามนะผมจะ
นักท่องเที่ยวที่กำลังลงลงนะคะ
ไปชั้นห้า
เราก็จะมาสิงที่
สองแปดจะจะอยู่ตรงนี้เพราะว่าคนที่ขึ้นไปก็นั่งรออยู่นี่
หน้าผาแห่งนี้ โอ้
สองแปดครับเดี๋ยวเต้าหู้ขึ้นไปอยู่ชั้นเจ็ดครับไปละ
โอ้ ฉันแทบจะติดกับ
นำนำขึ้นไปขึ้นมาตรงนี้
รากไม้ ดิฉันแทบจะสิงกับรากไม้เลยทีเดียวเชียว สวยมากๆเลยค่ะทุกคน ธรรมชาติ ป่าเขา ลำเนาไพร ตอนนี้เราต้องรีบเดินนะคะ เพราะว่าเขานำเราไปกันหมดแล้ว และนี่นะคะก็คือ ทางที่เรากำลังจะเดินขึ้นไปทางไหนอะทางนี้ <laughs> ผิดทาง ทางนี้นะคะ ไม่ใช่ทางนู้น สวัสดีค่ะทุกคน แล้วเราก็มาถึงน้ำตกโกรกอีดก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 นะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปอีกนิดนึงไปถ่ายรูปนะคะทุกคน ไปกันเลย เย้ โอ้นู่น มาถึงแล้ว ไฟยังซั่วแล้วค่ะทุกคน นี่ สวยมากเวอร์เวอร์เวอร์วังอลังการแล้วก็มีผึ้ง นี่ค่ะทุกคนและเราก็กำลังจะไปถ่ายรูปจุดที่เขาถ่ายรูปตรงนู้นนะคะ ในที่สุดก็จะถึงคิวเราแล้วเดี๋ยวให้พี่เขา ต้องสวนกันใช่ไหม มาได้ไหมพี่
ได้ไหมอ่ะ
ได้ไหมถ้าไม่ได้หนูจะ
จุดนี้นะคะก็จะต้องเดินขึ้นไปอย่างระมัดระวังนะคะทุกคน และตอนถ่ายภาพเซตนี้นะคะ เราก็ฝากพี่คนหนึ่งนะคะถ่ายรูปให้นะคะ เราก็ โพสท่าอย่างเดียวละค่ะ แล้วก็รอให้พี่เขาส่งรูปให้ ต้องขอบคุณพี่เขามากๆเลยค่ะ
เดี๋ยวนะหนูต้องหนูต้องไปตรงไหนเนี่ย โอ้โห ทุกคนคะในที่สุดเราก็ไปป่าฝ่าตรงตรงนั้นมาแล้วนะคะ ภาพที่ได้ อาจจะต้องไปขอที่ที่
อย่าโดนนะ
เปียก
ได้ไอโฟนใช่ไหมเดี๋ยว
ค่ะ
AirDrop
ครับผม
อ่าหน้ามืดก็แค่ไปแต่งรูปหนูอยากได้หน้าขาวหนูกลับไปใหม่
ได้
เออ
ไม่อยากได้ข่าวแล้ว
และภาพที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ สวยมากๆเลย
และเราก็จะพักกินข้าวกันนะคะทุกคน
ยัง ยังไม่พอค่ะ อยากถ่ายรูปเพิ่มขออีกรอบหนึ่งค่ะ จัดไปค่ะ โพสต์ แล้วก็โพสต์ แล้วก็โพสต์ เปียกไปทั้งตัวหมดแล้วค่ะเนี่ย ภาพที่ Export จาก GoPro นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณพี่อีกท่านหนึ่งเช่นกันที่อุตส่าห์ถ่ายรูปให้นะคะ แล้วก็ถึงช็อตที่เราจะต้องลงนะคะ อันนี้งงมาก
ลืมว่ามายังไง
ตอนขึ้นขึ้นมายังไง ตอนลงนี่งง งงว่าลงตรงไหนก่อน
ขาลงนี่ให้เราแปะให้นะ เราจะวิ่งลง ขอบคุณค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะกลับบ้านค่ะไม่ใช่ กลับลงไปข้างล่างนะคะ และแล้วก็มาถึงแล้วนะคะทุกคน ตรงที่เราขึ้นไปเมื่อเช้า เรากำลังจะเตรียมตัวกลับแล้วนะคะ <laughs> ก่อนกลับเราก็จะมาแช่น้ำนิดนึงนะคะ น้ำเย็นมากๆเลย น้ำเย็นๆสดชื่นนี่นะคะบรรยากาศ ไปทำการเอาน้ำออกจากรองเท้ากันนะคะ คุณก็ไปวิทน้ำออกจากรองเท้าก่อน และนี่นะคะ รถที่จะพาเรากลับไปยัง จุดลงทะเบียน เบียนเบียนเบียน
และนี่นะคะก็คือรองเท้าไม่กันน้ำเข้าแต่กันน้ำออก
นี่นะคะ ระหว่างที่รอผู้ร่วมทริปของเราเดินลงมาจากเขานะคะ เราจะพามาดูสภาพแวดล้อมตรงที่จุดพักนะคะ ที่เราจะต้องขึ้นแล้วก็ลงมา อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะจ๊ะ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำนี่นะคะห้องน้ำ
และนี่ก็คือภาพสวยๆจากขาตั้งกล้องของเราเองนะคะ ขอบคุณพี่ๆตากล้องจำเป็นด้วยค่ะ
หลังจากที่เรานะคะก็ลงจากน้ำตกโกรกอีดกเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปกางเต็นท์ที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติ หรืออะไรโป่งก้อนเส้าเนี่ยแหละค่ะ ประมาณนี้ กำลังจะเดินทางไป จะบอกว่าสัญญาณโทรศัพท์ของ ดี แท็ก บ่มีเลยนะจ๊ะ ถ้าใครมาก็แนะนำให้เป็น True Move Live One to Call นะคะณจุดนี้
และแล้วเราก็มาถึงลานกางเต็นท์เจ็ดคดโป่งก้อนเส้านะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์ตอนเย็น ก็คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ก็บรรยากาศดีมากเลยค่ะ หญ้าเขียวชอุ่ม แล้วก็ธรรมชาติก็สวยสดงดงามมากเลยค่ะ เหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจเป็นที่สุดเลย ไม่รอช้านะคะ เราก็กางเต็นท์ให้เสร็จเรียบร้อย เราจะได้ไปพักทำนู่นทำนั่นทำนี่ ถ่ายรูปเล่นให้สบายใจนะคะก็ขอบคุณภาพจากขาตั้งกล้องของเราอีกเช่นเคยนะจ๊ะทริปนี้เรากางเต็นท์นอนแค่คืนเดียวนะคะ ตอนเช้าก็รีบกลับเลย เพราะว่าอยู่ไม่ได้จริงๆ ไม่มีสัญญาณ ดีแท็ก เลย อยู่ไม่ได้ บาย กลับเลยจ้า